วันเกิดอัปเดตวันเกิด วันเกิด เอาง่าย ๆ วันเกิด ใช่ วันเกิดแฟน
พี่นกขากับการกลับมา
ค่ะ
และเล่นละครถือว่าเป็นมิติใหม่ของเราด้วยไหม
ละคร
มิติ
แบบใหม่ด้วย
แบบใหม่มิติใหม่
จริง ๆ อะ ละครอะก็ไม่ได้หายไปไหนนานมากขนาดนั้น ยังมีแบบไปรับเชิญ แต่คนอาจจะไม่ได้ดู แต่ว่าถ้าแนวตั้งเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นมิติใหม่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
พี่นกหายไปนานเท่าไหร่
นานแค่ไหน <chuckles> จำไม่ได้
สามสี่ ปีมั้ง แต่ก็อย่างที่บอกว่ามัน้มีรับเชิญประปราย
โอๆ ๆ อา
เออ แต่คนอาจจะไม่ได้เห็น แต่ว่าพอกลับมาเล่นละครแนวตั้งก็ ก็ต้องปรับเยอะเหมือนกัน เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่ถนัดเลย แต่ก็รู้สึกดี พอถ่ายแนวตั้งแล้วเราก็ เออ เราก็ผอมดี ไม่ต้องลดน้ำหนักเยอะ
<chuckles> เออ จริง ๆ เราเคยได้ดู ดูแบบที่มันเป็นซีรีส์แนวตั้งมาก่อน
ดูบ้างค่ะ คือก็จะอารมณ์แบบไถ ไถไปเจอ อะไรอย่างเงี้ย
อาคล้าย ๆ ละครคุณธรรมใช่ไหมที่เราดู
อาอาประมาณนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เรื่องผัว ๆ เมีย ๆ อย่างเงี้ย แต่พอดูไปดูมา อ้าว ติด
ติดเฉย <chuckles>
เออ ติดเฉยเราก็อยากจะลุ้นดูจนตอนจบ เงี้ย มันก็เป็นเสน่ห์ของละครแนวตั้ง
อย่างอย่างตัวพี่นกเองเราก็เป็นแบบตัวแม่นักแสดงเหมือนกันกับแนวตั้งมันต้องปรับ
ตัวแม่หรือเล่นเป็นแม่
ให้มันเราต้องปรับมากน้อยแค่ไหนพี่นกมันยากไหม
<chuckles> เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องการแสดงเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่า ต่างกันนิดหน่อยตรงที่น้อยลง
เออ
เอ่อ คนเล่นน้อยลงก็จะเหนื่อยขึ้น บทจะเยอะขึ้น แล้วก็มันจะกระชับอะค่ะ มันจะไม่มีการที่จะมาแบบเอิงเอยปูเนื้อเรื่อง อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเข้มข้นเลยทันที ถ้าเป็น drama ก็คือจะมีแต่ drama แบบเข้มข้นเลย แล้วก็ในเรื่องของการเล่น อย่างเงี้ย มันก็จะมือไม้อะไรมันก็จะน้อยลงเพราะว่าด้วยความที่จอมันแคบ
อา
ก็ถือว่าไม่ยากสำหรับเรา แนว
ปรับได้ ปรับได้ค่ะ <chuckles>
ก็เลยได้มีเวลาได้ไปใช้ชีวิตเพิ่มเติม
อ่าไปใช้ชีวิตนั่นนี่โน่น
อาจริง ๆ ก็ใช้ชีวิตมาสักพักแล้ว เพราะว่าอย่าง
<chuckles>
เราก็เห็นอะค่ะว่าวงการละครมันน้อยลงเนาะ
อา
เราก็ไปทำงานอย่างอื่นด้วย แต่คนอาจจะไม่ได้ทราบ
อืม
อย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตส่วนตัวใน Social ด้วย
อย่าง อา หลังจากที่แบบว่าเราไม่ได้รับงานละครบ่อยแล้ว ตอนนี้เราไปทำอะไรยังไงบ้าง
อัปเดต
อัปเดตนิด
ตอนนี้นกก็ช่วยงานอยู่ที่ช่อง Top News แหละค่ะ
อา
ก็มี มีหลาย ๆ พรอเจกต์ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นงานละคร แต่ว่าเป็นแบบรายการ
อา ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น
เรื่องความรักเหรอครับ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเห็นหวานกันไม่หยุด <chuckles> ไม่พัก <chuckles>
ค่ะ แฮปปีมาก ไม่อยากพูดเดี๋ยวจะมองบนกันหมด <laughs>
อ่า พูดได้พูดได้พูดได้พี่นก
อ๋อ
เพราะว่าล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดเขามาด้วย
พูดได้ อ่า
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นไงครับ เซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ก็ เอ่อ เราก็จัดทริปพาเขาพักร้อน
อา
อ่าพักร้อน ลาพักร้อน ห้า วัน หนึ่งอาทิตย์อะค่ะ ไปเที่ยวที่ต่างประเทศเพราะว่าเขาทำงานหนักมาทั้งปี
อืม
แล้วก็เวลาอ่านข่าวมันใช้สมองเยอะ
มันต้อง มันต้องคิดเยอะ
ใช่
เป็นไงบ้าง เขา พุ ปลื้มใจสุด
คือมันเป็นทริปต่างประเทศทริปแรกของเราด้วย
ๆครับ
เขาก็แฮปใช่
อ๋อ เหรอครับอืม ไปไปที่
เขาไม่ค่อยมีเวลา
ไปที่ไหนนะครับ?
ไปเฉิงตู
อ๋อ
ค่ะ
มีของขวัญพิเศษอะไรแบบ
ให้กันไหม
เซอร์ให้กันไหมคะเซอร์ไพรส์
ของขวัญพิเศษเหรอ มันก็มันทุกวันมันพิเศษอยู่แล้ว
มีไม่มีอะไรให้หยิกเลยนะ
<laughs> โอเค ตอนนี้เพื่อนไม่มีแล้ว เพราะว่าเพื่อนเลิกคบมองบนเป็นรำคาญค่ะ
<laughs> เออ อืม ก็คือยังไม่ ไม่มีอะไรให้กัน แต่ว่าให้ใจ
อืม จริงๆนกก็มีแค่การ์ดแล้วก็มีเป็นนี่แหละค่ะ เป็นแพ็กเกจทัวร์ที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็น private tour
อา
ก็เซอร์ไพรส์ก็ไปกันสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่นกคบกันมานานหรือกี่ปีแล้วคะตอนนี้
อ่าถ้ารวมๆเลย
กำลังที่ที่เป็นแฟนนะกำลังจะสองปีใช่
อืม
แต่รู้จักกันมาก็ครึ่งชีวิตแล้วค่ะ
อืมแต่งแต่งเลยไหมคะ?
เป็นยังไงบ้างคะ
จะมีข่าวดี
ปีหน้าค่ะปีหน้า
เฮ้อ
อุ้ย
ฮะ
ฮะ
นี่ plan แล้วใช่ไหมคุยกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ plan แล้ว
ข่าวดีปีหน้าวางแผนไว้ยังไงบ้างครับพี่ได้เลิกได้วันหรือยังครับ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวบอกอีกทีได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกัน
อ่าก็คือ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะบอก
อยากถามโมเมนต์ตอนแบบขอกันน่ะค่ะ ขอกันยังไงแบบแต่งงาน มันดูเป็นยิ่งใหญ่มากสำหรับชีวิต
ยังไม่ได้ขอแบบเป็นทางการแต่แต่ว่าเราคุยวันตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องคุยแล้วอะค่ะเรามั่นใจว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลือกับคนเนี้ย
อา อืม สำหรับเรา เราวางแผนอนาคตชีวิตคู่กันยังไงบ้าง?
เออวางแผนอนาคตด้วยกัน
นกก็อยากไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีเราก็มีที่ที่เราจะไปอยู่วางแผนเริ่มตอนนี้ก็เริ่มสร้างอ่า
เออ อืม
สร้างบ้านอะไรที่จะอยู่ด้วยกันตอน
เรือนหอเนาะ
ตอนเกษียณ
เรือนหอเรือนหอ
เรียกว่าบ้านพักคนชรา
แล้วเราแบบ
<laughs>
plan ไว้ว่าจะเกษียณตอนช่วงอายุเท่าไหร่คะ
ตอนช่วงไหน? เพราะ
ก็น่าจะใกล้แล้วนะ <laughs> จริงๆงาน
<laughs>
แต่ยังสวยอยู่เลยใช่ไหม
งานแสดงก็ยังรับบ้างแต่ว่าอาจจะน้อยลงอะนะคะแล้ว
อืมอาจจะไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดมากกว่าถ้ามีงานก็
ใช่อยากแบบ สักห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ยห้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยอยากไปอยู่ต่างจังหวัด
อย่างอย่างตัวเขาก็ต้องหยุดงานเพื่อที่จะไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยกันเลยไหมคะ หรือว่าเขายังต้องทำงานอยู่?
เขาก็มีความฝันที่อยากทำงานสายกฎหมายอะค่ะอยากเป็นผู้พิพากษาก็เร่งสอบอยู่
อืม อะฮะ อ๋อ
อืม
ก็ต้องรอดู
ความ ความหวานของเราสองคนใครหวานกว่าใครครับพี่นก
ก็หวานพอกันนะแต่แต่เขาคลั่ง
เออ
<laughs>
อะไรที่ทำให้พี่นกมั่นใจว่าแบบอ่ะคนนี้แหละที่จะใช้ชีวิตด้วย
คู่ไปตลอด
ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเธอก็รู้
โอ้
เออเป็นไงล่ะ <laughs>
ไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูด
พลังบวกเชิงลบ
ใช่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันรู้เองเดี๋ยวมันรู้เองโอเคเนาะ
อืม หลาย ๆ คนก็แบบว่าถามเรื่องการข้ามผ่านแบบคำหลากหลายอะครับ
อ่าคำวิจารณ์
คำวิจารณ์ อะไรอย่างเงี้ย ข้ามผ่านมันมาได้ยังไง?
เรื่องความรักอะเหรอ
ใช่
อุ๊ยไม่มีผลเลยเพราะว่าเรามีความสุขมาก
อืม
เราก็เลยไม่ได้เก็บเอา
ไม่ได้มาใส่ใจ
พลังลบอะไรพวกนั้นมา
<laughs> เออ
เออค่ะ
แต่ตอนนี้ก็มีความสุขดี
มีความสุขมากค่ะ
จะ
รักรักกันมากเข้าใจกันดีค่ะ
จะประกาศวันไหนคะแต่งเนี่ย แบบต้องรอฤกษ์ตอนไหน?
มันมันมีวันแล้วเพียงแต่ขอให้ถ้าไม่มีอะไรติดขัดแล้วไม่ได้เลื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะบอกอีกที
อา
เป็นเดือนไหนครับบอกเดือน
ปีหน้าปลายปีค่ะ
ต้นปีกลางปี
ปลายปีอ่า
ปลายปี อ๋อ
ค่ะ
รออีก หนึ่ง ปี <laughs> โอเค
ใช่ ค่ะ
โอเค
ครับ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ พี่นกถ่ายรูปนิดนึงนะครับอินเสิร์ตถ่ายรูปนิดนึงเรียบร้อย
เดี๋ยวยืน insert ก่อนนะคะ เอาได้ได้ได้
ไหน <chuckles> เรียบร้อยนะคะ
เอาภาพนิ่งได้เลย